ใครพังบ้าน ฮะ ใครทำบ้านพังหมดแล้วเนี่ยฮะ ฮะ ใครทำบ้านพังไม่ต้องแอบเลย ไม่ต้องแอบเลย ใครทำบ้านพังหมดแล้วเนี่ยพี่แอมอุตส่าห์ทำให้ฮะ ฮะ ใครหวานไม่ต้องแอบเลย ฮะ วันนี้จะตีนกที่บ้านแล้วเนี่ยออกมาเลยออกมาเลย ไข่หวานอยู่ไหน น่ะ ไม่ต้องแอบไม่ต้องแอบออกมาเลยฮะ ฮะใครกัดบ้านพังหมดแล้วเนี่ยทะลุหมดแล้วเนี่ย ฮะ ใครกัดบ้านพังออกมา ออกมาให้แม่ตีเลยนะ ไม่ต้องแอบเลย ออกมาเลยใครเค็มออกมา ใครเค็ม ไข่หวานด้วย ดูไอ้เจาะหน้าต่างเองเลยเหรอฮะ เจาะหน้าต่างเองเลยเหรอ ออกมาเลยออกมาเลย
จะไม่อยากเรียกว่าหน้าต่างแม่เสียเป็นประตูไปแล้วเนี่ย ประตูวันที่สอง
ไม่ต้องหนีเลยนะออกมา แม่เห็นนะ
กลายเป็นประตูบานที่สองไปแล้วเนี่ยแม่ จริงนะทุกคน อยู่ในบ้านล้างแห่งนี้
ฮะ อยู่ไหน แน่ เจอละ ออกมาเลยออกมาเลย จะโดนแม่ตีเนี่ย ฮะจะโดนแม่ตีเนี่ย ไม่ต้องมาทำตาปิ๊บๆเลย ไม่ต้อง